นี่เลยผมใส่ตัวนี้ไปด้วยยิ่งแต่รสเด็ดรสแซ่บขึ้นมานะครับ เจ๋วแน่นอนอร่อย ทำทีไรก็หมดทุกครั้งนะครับเมนู ตื่นตาตื่นใจตาเบิกบานตาง่วงเหงาหาวนอนเนี่ยกินเลยนะครับเปรี้ยวจี๊ดจ๊าด แน่นอน ครับสำหรับวันนี้เราก็เก็บมะยมสดๆจากต้นเลยครับเนี่ย เมื่อเช้าก็ทำไปแล้วหนึ่งชุดสองชุดหมดเกลี้ยงยังไม่ได้ กินไม่ได้ทานเลย นี่ชูรสน้ำปลา พริกผง ใส่เข้าไปนี่ใส่ไปหมดละหมดซองเลย ชูรสใส่ไป ก็จะ เติมเติมไปเลย นะครับ อันนี้สูตรนี้เราจะใส่น้ำปลาร้านิดหน่อยนะครับปกติผมยังไม่เคยใส่ ปกติผมจะใส่น้ำปลานะครับวันนี้ลองปรับ ปรับสูตร นี่เลยน้ำปลาร้าซื้อมาใหม่ เขย่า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  แล้วก็เทลงไป นี่ใส่น้ำตาลไปแล้วพริกผงไปแล้ว อ่าหมดแล้วทิ้งเบิกใหม่ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็เติมลงไป อ่าเทใส่ไปแล้วใส่มากเดี๋ยวเค็มค่อยเพิ่มได้นะครับปกติผมจะใช้ น้ำปลาอย่างเดียว อ่ะวันนี้ต้องปรับสูตรนี่เลย หอยเป๋าฮื้อนะครับน้ำปลา ว้าวใส่ไปนิดนึงเราชิมดูกลัวมันเค็มเค็มแล้วจะยากค่อยๆเติม น้ำปลาแท้หอยเป๋าฮื้อนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาตัดคลิปเลยนะครับเมื่อเช้าก็ลบไปประมาณ เกือบ สองแสน คลิปนะครับถ้า เอามาโพสต์ มาทำเป็นคลิปคงจะได้ตังค์เยอะน่าดูนะครับ วันนี้ก็ ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างครับช่วงทำงานนะครับ ก็ดีกว่า เรา กินไปเฉยๆนะครับเราถ่ายคลิปมาก็ ก็มีประโยชน์เยอะนะครับเผื่อ สร้างรายได้ก็ได้นะครับทุกวันนี้ ภาพคลิปต่างๆนะครับสามารถโพสต์เป็นเงินเป็นทองได้นะครับ เสร็จแล้วง่ายๆเลย ใครมีมะม่วงมะม่วงนะครับก็สามารถเอามาทำได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นมะยมนะครับมะม่วงช่วงนี้กำลังออกลูกดกเลยลูกเล็กๆมะม่วงป่ายิ่งแซ่บนะครับ มะนงมะนาวก็เอามาก้อยได้นะครับเนี่ย อันนี้ผมจะใส่ข้าวคั่วไปด้วยนะครับใครไม่ใส่ก็ได้นะครับคือไม่ต้องทำตามนะไม่ต้องทำตาม คือเราชอบแบบไหนเราก็ปรุงไปแบบนั้นตามที่เราชอบตามที่เราอร่อยของเรานะครับ ก็คลุกเลยเป็นอันเสร็จ ว้าวแซ่บ แน่นอน อ่ะทำเสร็จแล้วก็ชิมดูครับค่อยๆเติมค่อยปรุงเอาที่เราชอบ อือ ครับ พอดี มัวมานั่ง ลบคลิปนะครับมันมันหนักเครื่องทำให้เครื่องมันตื้อนะครับ แล้วก็มันอัดคลิปยากก็เลยลบ ไล่ลบทั้งวันนะครับวันนี้ ถ้าเอามา โพสต์ เป็นรายได้คงจะได้หลายบาทอยู่นะครับก็เลย มานั่งลบคลิปแล้วก็มีเวลาก็ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะครับ ดีกว่าเรา กินแล้วถ่ายลงส้วมนะครับแต่นี่เรามาถ่ายเป็น คลิป เป็นวิดีโอนะครับเป็นเงินนะครับดีกว่า ถ่ายแล้วก็ ลงส้วมทิ้งไปไม่มีประโยชน์นะครับ